สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปนี้เป็นการเปิดไพ่เพื่ออ่านดวงชะตาชาวราศีธนู ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ พลังงานบางส่วนอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดเลยก็ได้นะคะ สิ่งดีๆรับไปสิ่งไม่ดีขอให้ปล่อยผ่านนะคะ ฟังไว้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตนะคะ สิ่งใดที่ไพ่ออกมาบอกมาเตือนก็ขอแค่ให้ท่านนั้นระมัดระวังนะคะ อย่าวิตกจริตเกินเหตุค่ะ โปรดอย่านำการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ ไปตัดสินใจสิ่งใดใหญ่ ๆ ในชีวิตนะคะ หากต้องการตัดสินใจสิ่งใดก็ตามขอให้ท่านนั้น เปิดไพ่อ่านดวงส่วนตัวนะคะ กับหมอดูท่านใดก็ได้ค่ะที่ท่านสะดวกใจนะคะ การเปิดไพ่อ่านดวงชะตาในครั้งนี้นะคะ ครูเปิดไพ่เพื่ออ่านอนาคต เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้ท่านนั้นลองเปิดใจฟังลองติดตามดูนะคะ การที่เราได้มาเจอกัน ถือว่าเรานั้นมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ คลิปนี้อาจจะมีคีย์สำคัญใด ๆ ที่คุณนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูนะคะ รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักเพื่อรับพลังงานดีๆร่วมกันนะคะ พลังงานตัวตนของชาวราศีธนูนะคะ ได้ไพ่9ถ้วยค่ะ9ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของคนที่มีความพึงพอใจในตัวเองนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึก พึงพอใจในตัวเองอยู่คนเดียวก็ยังมีความสุขได้นะคะ รู้สึกว่า พอใจในชีวิตที่ตัวเองเป็นอยู่ค่ะ4ถ้วยนะคะ7ถ้วยค่ะ เต้น สติงนะคะ สติง The Chariot King of Wands Two of Wands Six of Swords Six of Swords The Sun King of Cups Eight of Pentacles The Fool มาค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ สำหรับตัวตนของเจ้าชะตานะคะ คุณรู้สึกว่าในช่วงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่พึงพอใจในตัวเองนะคะ ถึงแม้อยู่คนเดียวคุณก็ยังมีความสุขนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ คุณมีชีวิตที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะ บางท่านมีโอกาสได้เข้าสังคมดื่มกินสังสรรค์นะคะ แต่บางครั้งก็ชอบที่จะอยู่คนเดียวนะคะบางท่านมีโอกาสที่น้ำหนักตัวจะขึ้นนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธนู คุณนั้นเป็นคนที่มีไฟมี inspiration ในการทำงานดีนะคะ บางท่านนะคะ มีงานที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ และก็กำลังมองโอกาสหรือหาโอกาสที่กำลังจะขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะ บางท่านติดต่องานทางไกลนะคะ ค้าขายออนไลน์ หรืองานใดๆก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติต่างชาติ หรือบริษัทข้ามชาติได้นะคะ บางท่านนะคะกำลังสนใจค้าขายด้านออนไลน์ ซึ่งคุณก็จะทำได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางท่านมีโอกาสที่คุณจะได้ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะทำให้คุณนั้นรู้สึกมีฐานะที่มั่นคงดียิ่งขึ้นนะคะ บางท่านรับทรัพย์หยิบจับทั้งงานและเงินหลายทางนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังคิดที่จะสร้างงานขยายธุรกิจกิจการนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นโอกาสดีๆของชาวราศีธนูค่ะ ไม่ว่าคุณนั้นจะเป็นคนทำงานประจำหรือเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ บางท่านในช่วงนี้ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ เพื่อไปสานต่อธุรกิจกิจการนะคะ ไปปรับปรุงหน้าร้านไปขยายกิจการ บางท่านย้ายงานย้ายออฟฟิศย้ายถิ่นฐานนะคะ จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเพื่อสานต่อธุรกิจเดิมๆหรือธุรกิจที่ท่านได้เริ่มต้นทำไว้นะคะ ให้เติบโตและมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาค่ะดีๆนะคะ ที่คุณจะขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะ อันจะทำให้ในโอกาสหน้านะคะ การงานและการเงินของคุณเติบโต มีโอกาสถึงขั้น สร้างตัวตั้งตนได้เลยนะคะ ชาวราศีธนูค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ในด้านการงานและการเงินนะคะ ในช่วงนี้ ธุรกิจที่คุณกำลังหยิบจับทำนะคะ ได้รับการยอมรับสนับสนุนจากทั้งผู้ใหญ่และ ลูกค้า คุณจะมีลูกค้าเข้ามา ติดต่อหรือโทรมาติดต่อเพื่อ ซื้อซ้ำ และลูกค้าใหม่ๆก็เข้ามาอย่างมากมายนะคะ สำหรับบางท่านนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกเบื่อสภาพแวดล้อมนะคะ คนที่มีแฟนแล้วบางทีก็เบื่อความจุกจิกจู้จี้ของคู่นะคะ อยากจะเดินออกมา อยากจะเป็นอิสระนะคะ อันนี้สำหรับบางท่านนะคะ ทั้งนี้ก็ต้องแล้วแต่ลีลาชีวิตของแต่ละคนนะคะ ลอง นำไปคิดทบทวนดูนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ คุณก็ยังสามารถพูดคุยเจรจากันได้นะคะ ถึงแม้จะรู้สึกเบื่อ แต่ก็ ยังไม่ได้ถึงกับว่า เลิกรากันไปค่ะ มีโอกาสนะคะที่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีคู่นะคะ คุณพร้อมนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีบุตรได้นะคะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ขอให้ป้องกันกันดีๆนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คุณจะพบรักกับคนที่มีความต่างค่ะ อาจจะต่างกันทางด้านอายุ เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา หรือแม้แต่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถ มีฝีมือในการทำงาน และสามารถสร้างงานสร้างเงินได้ด้วยฝีมือตัวเองนะคะ หรือเป็นคนที่สามารถ สร้างฐานะได้ด้วยตัวของ เขาเองนะคะ บางท่านในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความคิด อยากได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรือคิดหยิบจับลงทุนหลายอย่างก็ขอให้คุณนั้นค่อยๆคิด ค่อยๆหาข้อมูลให้ดีนะคะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นงานหรือเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีฐานะที่มั่นคงดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับด้านการงานบางท่านนะคะ ถ้าหากว่าการงานของคุณนั้นหยุดชะงัก หรือเชื่องช้านะคะ และตอนนี้คุณนั้นกำลังลงมือแก้ปัญหานะคะ ในที่สุดแล้วคุณจะแก้ปัญหาได้ค่ะ ขอให้คุณนั้นลองต่อสู้และพยายามอีกนิดนะคะ ช่วงนี้นะคะ การเดินทางของคุณนั้น หรือการแก้ปัญหาการงานของคุณนั้นนะคะ อาจจะเหมือนคนที่พายเรือ แต่เรือนั้นมีรูรั่วนะคะ คุณอาจจะต้องใช้แรงกาย แรงใจ ใช้กำลังและใช้ระยะเวลาต่อสู้นะคะ เพื่อให้เรือลำนี้นะคะ ไปถึงฝั่ง แต่คุณจะทำได้ในที่สุดค่ะ เห็นไหมคะว่าข้างหน้ามีเกาะมีฝั่งรอคุณอยู่แล้วนะคะ ทุกสิ่งต้องใช้ความพยายามและใช้ระยะเวลาในการแก้ไขนะคะ และ โชคชะตาจะนำพาคุณไปสู่ความมั่นคงค่ะ มั่นคงทางเงิน มั่นคงทาง ใจและก็มั่นคงทางฐานะนะคะ คุณจะมีความสุขกายสุขใจ มีการเงินที่เจริญเติบโตขึ้นได้นะคะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนคุณนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีธนู ขอให้คุณนั้นระมัดระวังความใจกว้าง ความใจใหญ่ของคุณนะคะ หากมีผู้ใดเข้ามาขอความช่วยเหลือในด้านการเงินนะคะ ขอให้คุณนั้น ช่วยตามสมควร ช่วยพอที่คุณนั้นจะไม่เดือดร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าหากคุณนั้นใจดีเกินไป อาจจะทำให้คุณนั้น สิ่งที่ช่วยเหลือคนอื่นไปก็จะอาจไม่ได้กลับคืนนะคะ และก็จะลำบากตัวเองในภายหลัง สำหรับที่อยู่อาศัยนะคะ บางท่านมีโอกาสที่จะเกิด ก๊อกรั่วน้ำรั่วน้ำซึม ก็ขอให้ท่านลองตรวจเช็คนะคะ การแก้ไขปัญหาก็จะสามารถเสริมดวงชะตาแก้ไขดวงชะตาของท่านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานหรือการเงินนะคะ ชาวราศีธนูนะคะในด้านสุขภาพช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ โดยรวมถือว่าคุณนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงดีค่ะ อาจจะมีบางครั้งที่คุณอาจจะรู้สึก เบื่อหน่ายหรือเป็นคนที่ในช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่พอใจในสิ่งรอบด้านได้นะคะ ก็ทำให้คุณนั้นเครียดลงกระเพาะค่ะ ก็ระวังนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจุกจิกสักนิดนะคะ ช่วงนี้ อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่พอใจนะคะ ทำให้คุณปวดท้อง หรือบางท่านอาจจะมีปวดขาปวดเข่า ทั้งนี้ก็แล้วแต่ลีลาชีวิตหรือแล้วแต่วัยของแต่ละท่านด้วยนะคะ ใดๆก็ตามนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีธนูนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางท่องเที่ยว หรือเดินทางเพื่อขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆค่ะ คุณจะมีความสุขนะคะในการเดินทางแล้วก็มีความแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ สำหรับท่านที่มีโอกาสนะคะ ก็ ขอให้คุณนั้น ลอง กราบไหว้บูชา พระศรีวลีนะคะ พระพิฆเนศหรือพญานาค ก็ตามแต่โอกาสที่คุณพบเจอนะคะ จะช่วยเสริมดวงชะตาในด้านการงานและการเงินค่ะ โดยเฉพาะพระศรีวลีองค์ใหญ่นะคะ ทำให้ธุรกิจกิจการของคุณนั้น มีความคล่องตัวขึ้นค่ะ ก็ผู้อ่านก็คิดว่าอ่านครอบคลุมแล้วนะคะสำหรับชาวราศีธนู ในเดือนพฤษภาคม ถ้าหากว่าผู้อ่านขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจดีๆให้แก่กันนะคะ ก็พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย